วันนี้เราจะมาแกงขี้เหล็กใส่น้ำปลาร้าตำเครื่องพริกแกงก่อนเลยค่ะ กระเทียม พริก หอมแดง ตะไคร้ซอย ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ใครชอบละเอียดก็ตำเลยค่ะ ใส่น้ำในหม้อนิดนึง เอาพริกแกงลงไปผัดให้หอม ใส่น้ำยะนางลงไป ข้าวเหนียวแช่ตำให้ละเอียด ขี้เหล็กต้มสองน้ำจะมีรสชาติขมนิดนึง ใส่น้ำปลาร้า ชูรส รสดีใครไม่ชอบใส่เกลือได้นะคะ คนคนให้เข้ากันเลยค่ะ ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด เพิ่มความหอม ใส่หมูสามชั้น คนเลยค่ะ ให้หมูสามชั้นสุก ทิ้งไว้สักพัก ใส่หอม ใบแมงลักลงไป เพิ่มความหอมและกลมกล่อมค่ะ รอให้ผักสุกก็ตักใส่ถ้วยกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียว อร่อยมากค่ะ